อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรงจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนโลกนี้ไม่ใช่ที่พักผ่อนเราเป็นแมนแมนต้องบวชแสนองค์
สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาในโครงการธุดงค์ธรรมชัย เต็มไปด้วยเรื่องราวอันทรงคุณค่า และปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่สาธุชนญาติโยมที่ได้พบเห็นค่ะ เราล่องใต้มาที่ศูนย์อบรมวัดภูเขาหลงในจังหวัดสงขลากันค่ะ
หากชีวิตคือการฝึกตน ต้องอดทนหากเดินก้าวไป
เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญกับพระธรรมทายาทในการออกเดินธุดงค์
ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ
แม้สภาพอากาศในภาคใต้จะร้อนชื้นด้วยแสงแดดอันแรงกล้าและป่าที่รกครึ้ม
แล้วก็ไป ให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้
แต่พุทธบุตรทุกรูปต่างรุดหน้าประกาศคุณของพระพุทธศาสนา
ให้เรียนรู้ด้วยใจ
ตามความตั้งใจที่มีมาตั้งแต่ต้นค่ะ
เส้นทางไกลไม่ทอดทิ้งกันเพราะมีฝันเหมือนพ่อตั้งใจวัดจะไม่ร้าง
โดยพระธรรมทายาท
มาช่วยกันดีกว่า
ได้เดินธุดงค์ผ่านสถานที่ต่างๆ
พลังศรัทธาคือสิ่งดี
ไม่ว่าจะเป็นบนถนนในชุมชน
สู้ไปด้วยกั
ทางเท้าในสวนยาง
น
หรือบนคันนาในทุ่งข้าวสีทอง
ถามใจดูสิ ก็รู้ว่าดี
ทุกที่ที่ท่านเดินธุดงค์ผ่าน
ต้องมั่นคงเข้าไว้
ได้สร้างกระแสศรัทธาให้ชาวบ้าน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญตลอดสองข้างทางค่ะ
แล้วไปให้ถึง
โดยไม่สนใจต่อสภาพอากาศแต่อย่างใด ทุกรูปทุกคน
โปรดจงมั่นใจ
มุ่งเพียงได้สั่งสมบุญสร้างความดี
ที่ทำลงไปนะถูกแล้
ดั่งที่ได้ตั้งใจเพียงเท่านั้นค่ะ
ว อุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะหากปัญหาเข้ามาทางโถมอย่าไปโหมให้จงผ่อนคลายหยุดใจไว้สบายสบายนิ่งเอาไว้เพียงใจรู้พลันเพราะชีวิตคือการ
ตอนแรกที่เข้ามาบวชเนี่ย ความอดทนเนี่ยก็ต้องฝึกแล้ว ตั้งแต่ต้น แต่พอหลังจากที่มีการธุดงค์เนี่ย มันเป็นการเคี่ยวเคี่ยวอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่อยากกล่าวถึงหลวงพ่อนะครับ ก็คืออยากขอบพระคุณท่าน คือไม่รู้จะพูดยังไง แต่พูดได้อย่างเดียวว่าความรู้สึกจริง ๆ คืออยากขอบพระคุณที่ว่าท่านได้สร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาให้
นั้นใกล้ขึ้นอีกอุทิศชีวิตแค่เพียงเราเข้าใจขอเพียงแค่ฝันให้ไกลสืบไปอายุศาสนาเออเออโปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนะถูกแล้วเออเอออุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ในส่วนหนึ่งที่เราเป็นสุภาพบุรุษที่สามารถบวชได้ และก็สามารถใช้กายมนุษย์ของเราในการสร้างบารมีและช่วยพระพุทธศาสนา ส่วนหนึ่งก็ได้ในการสร้างบุญให้ตัวเอง อย่างที่สองก็คือได้มีโอกาสในการสร้างบารมี ในการเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับโครงการบวชพระ และก็เป็นกำลังใจให้กับ ท่านอื่นที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้เห็นภาพของการสร้างความดีที่ยิ่งใหญ่ และก็ส่วนหนึ่งก็คือเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างตำนานชีวิตให้เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัวและสังคมของชาวพุทธ
อุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล สืบไปอายุศาสนา เออเออโปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้วเออเออ อุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนว ใจแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ โอ้
สำหรับโครงการที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณและก็ในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ทำให้มีโครงการบวชพระหนึ่งแสนรูปและก็จะมีอีกต่อไปและก็ขอบคุณท่านทุกญาติโยมทุกท่านที่ได้มีโอกาสในการสร้างบารมีร่วมกันโดยการเป็นส่วนหนึ่งและก็ทุกส่วนที่ได้ช่วยกันสร้างโครงการนี้ให้สำเร็จร่วมกันทั้งชาวไทยและก็ชาวโลกทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมร่วมสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกและก็เพื่อชาวพุทธทุกท่านที่ได้มีโอกาสได้เห็นภาพดีๆและก็ คนดีๆเกิดขึ้นในประเทศนี้และโลกนี้อีกมากมาย
บุญเพื่อชีวา
สร้างบุญกันไว้สุขใจเตียงโนจะขอบวชมาเพื่อสร้างบุญญาทุกหมู่บ้านมาบวชทั่วไทย
ทุกย่างก้าวที่ย่ำลงบนผืนแผ่นดินไทยของพระธรรมทายาทในโครงการธุดงค์ธรรมชัย เป็นดั่งการนำพาพระพุทธศาสนาให้กว้างไกลค่ะ เพราะเพียงพุทธศาสนิกชนได้พบพระธรรมทายาทที่ได้เดินธุดงค์ผ่าน ต่างเกิดศรัทธาขึ้นในดวงใจ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็สร้างบุญให้บังเกิดขึ้นได้ แล้วหากเกิดการบอกต่อให้ร่วมอนุโมทนาบุญ จากหนึ่งบุญกุศลที่เกิดขึ้นย่อมขยายผลออกไป สามารถสร้างกระแสความดีขึ้นในชุมชนได้ต่อไปไม่รู้จบค่ะ เช่นพระธรรมทายาทจากศูนย์อบรมวัดบ้านเหล่าฮก จังหวัดร้อยเอ็ด ได้สร้างพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้หวนกลับคืนสู่ชุมชนอีกครั้ง เริ่มที่เยาวชนคนต้นแบบให้ความสนใจมารอรับบุญใหญ่ ร่วมล้างเท้าให้แด่พระธรรมทายาทค่ะ เมื่อเด็กๆนำคุณความดีที่ได้กระทำในวันนี้ไปบอกเล่าให้แก่คนในครอบครัวได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ก็จะเป็นการขยายความดีนี้ให้กว้างไกลยิ่งขึ้นไปค่ะ เช้านี้จึงมีบุคคลหลายวัยมาร่วมใส่บาตรแด่พระธรรมทายาทค่ะ
เป่าปีตีคองยำกองศึกรบมานพชายไทยพอแสนปลื้มใจมุ่งหมายเอาบุญเพื่อชีวาสร้างบุญกันไว้สุขใจเตียงโนจะขอบวชมาเพื่อสร้างบุญญาทุกหมู่บ้านมาบวชทั่วไทยกรองศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทย กรองศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทย บวชฟรีๆอย่างนี้ครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเป็นชายแท้ตามมาบวชกันธรรมทายาทมาในเร็ววันเป็นมิ่งขวัญได้บุญทั้งแผ่นดิน ทุ่งยามาเล ทุ่งยามาเล ทุ่งยา มาเล บัวสร้างบุญ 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 บัวสร้างบุ
จากศูนย์อบรมวัดป่าขมิ้นน้อย จังหวัดบุรีรัมย์ ได้สร้างปรากฏการณ์ความดีขึ้นในเมืองปราสาทหินถิ่นวัฒนธรรมแห่งนี้ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชนทั้งหลาย หนึ่งในนั้นคือ ความมานะพยายามของพระธรรมทายาทที่ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ ด้วยความตั้งใจจริง ยังผลให้พุทธศาสนิกชนเกิดความปลื้มปีติใจกันทั่วหน้า ที่ได้มาร่วมสั่งสมบุญกับพระแท้ผู้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนาค่ะ พระธรรมทายาทในกองพลหนึ่งแสนรูป ออกเดินธุดงค์ด้วยความปรารถนาดี และด้วยความตั้งใจที่จะเป็นพระแท้ ทุกเส้นทางที่ท่านได้เดินธุดงค์นั้น ต่างมีสาธุชนญาติโยมมารอต้อนรับตลอด และเมื่อท่านได้มาเห็นเยาวชนและคนในพื้นที่ รอร่วมอนุโมทนาในการมาถึงของท่าน ก็อดที่จะปลื้มปีติในดวงใจไม่ได้ค่ะ เพราะไม่เคยพบภาพอันน่าประทับใจเช่นนี้มาก่อนในชีวิต คือได้รับการต้อนรับด้วยความเคารพศรัทธาและอบอุ่น ทุกรูปจึงยิ่งทับทวีความตั้งใจในการเป็นพระแท้ให้สมบูรณ์ค่ะ
แห่งตะวันอัศจรรย์ชายปวดใจและกายชายผู้รักธรรม
การทำหน้าที่พระแท้ผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาของพุทธบุตรทุกรูปในครั้งนี้ นอกจากความตั้งใจที่จะมาฝึกฝนอบรมตนตามรอยพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทุกรูปยังตั้งใจมาทำหน้าที่เนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนทั้งหลาย เมื่อได้พบเนื้อนาบุญเดินบิณฑบาตเป็นแถวด้วยความสงบสง่างาม จึงตั้งใจใส่บาตรพร้อมร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยความสุขใจค่ะ พลังศรัทธาของสาธุชนที่นี่ได้ข้าวสารจากการบิณฑบาตถึง สิบห้า กระสอบเลยค่ะ ทุกศาสนกิจที่พระธรรมทายาทได้ร่วมปฏิบัติจึงเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจจริง การที่พุทธศาสนิกชนได้ร่วมสั่งสมบุญกับท่าน จึงถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ผลแห่งความดีนี้ย่อมส่งให้มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
และกายชายผู้รักธรรม บวชเถิดผู้มีบุญ
สำหรับการเดินธุดงค์ในที่อื่นๆจะเป็นเช่นไรนั้น โปรดติดตามในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ